สวัสดีครับ พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลทุกทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าครับมาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงกับการเปิดฤดูกาลรอบใหม่นะครับเปิดเทื่อที่2หลังจากเทื่อแรกบ่หนำใจบ่อิ่มใจบ่จูใจสำหรับผู้สร้างผลงานนะครับอยากสิให้พี่น้องติดอกติดใจอยากสิคุ้มค่าราคาเงินกลางนะครับวันนี้ก็เลยจัดโชว์ชุดเต็มๆชุดใหม่ล่าสุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบริจัดเต็มอยู่หม่องนี้เนาะนะครับช่วงนี้เอาเครื่องดื่ม M100 เราพร้อมหรือยังที่จะแจกรางวัลเอาเตรียมเข้ามาหลังเวทีเลยนะจ๊ะนะครับกติกาที่คุยกับพี่น้องช่วงหัวค่ำนะครับก็คือนั่นก็คือการ มอบโชคมอบรางวัลบนเวทีกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หม่องนี้เนาะรายละเอียดต่างๆนะครับแจกพี่น้องรับทราบหลังจากสั้นซื้อเครื่องดื่ม M150 แล้ว นำ ฝานะครับเขียนชื่อที่อยู่แล้วพับใส่กับฝาเครื่องดื่ม M150 แจกโชคบนเวทีมองนี้เนาะเดี๋ยวทีมงานยังเขามาหอดจะหน่อยจังสี่เข้าสู่รายการนั้นนะครับนี่ก็คือผู้ให้การสนับสนุนกับที่ผ่านไปก็คือกะทิตราอร่อยดีครับอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกพร้อมด้วยกรีนไบโอครับทิทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมที่มียอดขายสูงสุดนะครับมีทั้ง หาซอกหาสีนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนสระหลังสระนะครับก่อนดัดหลังดัดทำให้ผมของท่านนะครับมีสุขภาพดีอย่างที่เพลงผ่านไปเมื่อสักครู่ครับกับกรีนไบโอทิทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมและสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณนะครับทางห้างเมกาเซฟนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าของสถานที่ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังผู้ให้การสนับสนุนครับขอบคุณบริษัทช้างเอ็นเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับวันนี้พร้อมทีมงานที่ให้การสนับสนุนมีวันนี้ขึ้นมาได้และขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องทุกท่านสุผู้สุคนนะครับที่เข้าสู่บริเวณงานขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดี
กับข้าวจี่กะแซ่บดีแซ่บดี
มึงกับบอกฟังกูร้องจังเม็ดนอกเลย เฮ้ยสั่งให้มันอุบาทโคตรแหม
เป็นอย่าง
อู้แต่บัตรละร้อยกว่ากันหลายซ้ำนี่ส่วนงานพี่ที่ไปอยู่ใสเนี่ย
งานฟรีกับว่ามีหมองอยู่เหรอมือเนี่ย้
โอ มาหลายตัวแล้วเนาะเอาขอเสียงผู้ที่ได้ท่องมือนี้นะเร็ว
จ้า อุ้ยหลายแถวประเทศนี้
ซ่อนหลายใส่ละซุ้มถึงเลขสิ้นเดือนนี่ขอเสียงกันนะ
มือว่านมือก้อนที่ผู้ถือว่าสันแม่
เอาผู้ใดว่าลูกข่อยงามขอเสียงกันนะ เออผู้ใดโห่น่ะให้มันได้มันสุขหัวได้เด้อ
เอาลูกสาวเจ้าสิแม่
ลูกสาวได้ยินข่าวว่าเพิ่นประกาศ
เป็นอย่าง
เพิ่นว่ารับสมัครตำแหน่งหมอลำเสริมทัพชายสองหญิงสองพนะมาก็เลยพาลูกมาสะเด็ดเลยเนี่ย
ชายสองหญิงสอง
เออ
ข้าเจ้าจำกัดอายุอยู่ดิ
จำกัดที่
15 ถึง 35 ปี
ไปนี่นะ15เนี่ย
ฮะ
15
15เจ้าได้สัน
พศเกิดมัน
สอดสิมา
เออ
โอ้สิมาสมัคร
สิมาเอ้ยมาสิมาฝากไว้นี่ละ
ซื้อว่าจะไหนล่ะแม่
มันมีหลายซื้อตัว
ซื้อแบบไรแน่ล่ะ
ซื้อนึงกับน้องนุช
นุจรี
พ่อเอ๋ยมนุษย์
ห่วย
ซื้อสั้นๆมันก็มี
ซื้อสันๆซื้อวางไหน
น้องปี
ฮะ
น้องปี
ปีใหม่
โอ้ยเจ้ากระไดน้อง
เนี่ย
อัปปี
โอ้ซื้อเต็มเพิ่น
ความสามารถหลากหลาย
ความสามารถนี่อย่างไรครับ
ประเภทบทบาทต่างๆเนี่ยจำได้ดีคือที่ใจเนี่ยเออ
เนี่ย ท่องบทก่อนลองก่อนรับไม่ได้หมดเลย
เก่งคัก
เป็นคนเก่งว่าทาได้ก่อนพ่อ
สุดยอด
ขอฟังกันหน่อยนะสันครับ
บักละ ว่าคำคมให้เพิ่นฟังกันนะลูก
ได้ ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้กลม เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
เอาคำคมประจำตัวลูกหลาน
อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินไปฝัน ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าฟัน ถึงขาสั้นแต่หำยาวรักษาเอ้ย
เป็นยังไงลูกคอยขนาด
โอ้ใส่ได้ใส่ได้เจ้าเขาลมคมค่ายว่าค่ะแต่ว่าตอนนี้บอสโจปฏิสั่งหนังพร้อมเด้
คนที่สั่งหนังว่า
สี่สั่งหนังครับ
นั่นละอันไข่ออกภาคแรกแห่งเบิ้งดี
ภาคสองนี่หังคัดครับ กำลังคัดสรรคัดเป็นดาราภาคแรกเจ้าได้เบิ้งแล้วมันบ่
เบิ่งแล้วลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ก็ยื้อได้คือหยังเนี่ย
มักคักมักแน่
มักหลาย
มักตอนใดล่ะครับ
มากตอนนั้นอีเบียวกับบักเบี้ยวเห็นไหม
ผมก็สิมักมองหันครับ มักคักมักแน่มองหันเลย
มากหลายมองนะโอ้ยบทเลิฟสิ้นอ๋อ อ๋อ มากหลาย
ยางกับแม่นะ แม่จะพาหลาไปฝากแม่จะพาหลาไปฝากเป็นพระเอก
แม่กับลูก
ใกล้สิฮอดแล้วไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่เห็นบอสโจประกาศรับสมัครพระเอกสองคนหลาไปตะกี้ซะละหลาไปจะเป็นพระเอกได้โย
สิแม่
เออ
หนูก็จะได้เป็นพระเอก
แต่ว่าหนู มันเบิดรถหนูเลยนะเนี่ย
เอาบ่ให้ว่าหนูสิว่าหยังคุณแม่
โอ้ย เอาความตายแล้วมันหนูอะไรนะเนี่ย แม่เห็นบอสโจกับพ่อนุชมันมาขึ้นงานเปิดงานอยู่มันนี่แม่จะพาหลานไปไหว้บอสโจกับพ่อนุช
โอ้
นี่อู้มาหอดน้องรับเพิ่มเลย
ได้แน่แต่ใคร
นี่นั่นบอสโจนั่นพ่อนุชนี่น้องรับเพิ่มนี่หวัดดีหวัดดีเพิ่นนั่นน่ะ
วันนี้วัดโจ
เออนั่นนั่นนั่นแม่นอยู่แม่นอยู่
วัดโจละนวกมาพี่ บอส ก็ได้ยินว่าจะสร้างหนังอีกภาคสอง อันนี้สร้างรูปบ่นี่
เออนี่ล่ะพ่อนุชน่ะ
ผู้เบิกเงินอย่างยากอ่ะ
มาจาก นี่อยากเบิกยากไอ้เนี่ยเบิกปุ๊บได้ปั๊บเลยเนี่ยแล้วก็ยากจะได้สอบแม่ อุ้ยโว้
ได้ยินเขาว่า
ส่งสิเบิกยากแล้วพูดยืมไปเล่นบังไฟนั่นล่ะ
เอาไปเล่นน้ำไฟกับเงินค่าตัวกูตัวกู
<laughs>
ย่าไว้ดอกน้ำลูกอ่ะ
น้อยซื้อไหนอ่ะ
แม่นไผนั่น
ลูกใช้ด่าคอย
ลูกชาย
เออ
ลูกชายน่ะเกิดก่อนแม่45
มี
ปี
มาเราเป็นแต่มีความสามารถหลายแท้
สามารถรถหยังระเบิด้
อุ ยจังไหนจังแต่งหน้าลิงคือแท้งอ
เฮ้ย
โอ้ย อีผีกระสือมาเกิด
โอ้อายุฮอดปานนี้สิมาสมัคร
ไอ้มึงมาลองจากบาทในอีนี่
ให้หยัง
กูที่เหยียบปากมึง
ถ้าไปหาตีเขาเป็นนักเลงมาไหน
เอามันว่าไปที่ทัวนะ
ว่าเอาลูกมาฝากเป็นพระเอกหนัง
บอก
ฮะ
ได้ยินว่าที่สากหนังแม่
ภาคสองน่ะ
สร้างภาคสองภาคแรกจะได้เบิ่งบ่
เออ
ไปเบิ่งอยู่ดี
มักตอนไหนครับ
มาตอนนี้แหววก็บอกเดียว
ตอนไหน
นั่น
เอามักคือกัน
มาคือกัน
ข้าจะสั่นขอทดสอบบทบาทนะครับ
ทดสอบได้สิ
ยืมลูกสาวเจ้าเป็นนี่แหววเจ้าบาทเนี่ยเอา
เนี่ย
เออ
ได้อยู่หน้าตามันคือออกแบบอยู่
ทรงผมเดียวกัน
บอดบอดบอด
นี่แหววนั่นนี่ลูก
เอาผู้ไม่บ่ได้ตี
ได้ยัง
มันบอกคือ
โอ้
เอาไก่ยังว่าสมมุติบทบาทซื่อๆแหม
มันนี่หีบ่
มา เอาล่ะ แสดงเป็นนี่แหววมาเด้อเออเอาทายจะเรื่องรถมากอะไรทายจะเรื่องมากอะไรเอา
ที่เราต้องนอนไหม
นอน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 แล้ว
ที่เราต้องนอนจ้าเปิด
แม่แม่
เปิดแล้วนะ
แม่
เปิด
แก้ผ้าวะ
ไปบอกบักเย้าคุณมา
แก้ผ้าบ่
แย่แล้วเนาะละถอดเสียกัน ถอดเกิบถอดเกิบ ถอดเกิบกัน
โอ้ยมันจะได้เบิ่งไงบ่เนาะกูบทนี้เนาะ
ไปเบิ่งที่นี่นะอย่าเฝ้าตาย
ถอดเสียถอดเสีย ถอด โอ้ โอ้
โอ้
นิมนต์หลวงพ่อ
อาจีบกันเลย
โอ้
แต่ไหนจะสองหัวสามหัวมันสับปะหลังแหม
หัวคนอะไรมันก็บอกว่าบอกว่าหลอนไปแล้วนี่
มึงตายไป
อาเป้าถอดออกส่งให้ไง
ถอดลงถอดลง
สมมติ
ถอดปฏิถอดอะไรจะเข้าไหล
สมมติสมบัติได้ลูกนะ สมมติสมบัติ
เร็วๆถอด
ให้มันได้เป็นนักแสดงนะเพิ่น
แม่
ถอดลงถอด
โอ้ย
โอ้ยตายซะเนาะแกส่ง
ลุกขึ้นลุกขึ้นถอดออก
ถอดเองซะเพราะว่า
โอ้ย
ถอด
สมมติสมบัติเนี่ย
ถอดอีก
ใช่มหาแต่แตกยังไง
เนี่ยใช่ไหมไหนเนี่ยสองตัวสามตัว
เอา
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อุ้ย
เอาอีกเอาอีก
โอ้ยเนาะ
เอาอีกก็แม่
ถอดอีกแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
มัน ถอดออก ถอดอีก
ถอดบน
เออถอด ถอดอีก
โอ้ยขายหน้าขายหนวดเพิ่นคักเพิ่นแน่เนาะ โอ้ยเนาะพูดแม่ตัวหนึงแม่ผ่านสไลด์ตัวหนึง
ออกมาแล้วอยากอายเขา
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือนะครับให้ทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับจากพี่และช่วงนี้ก็เป็นช่วงพิเศษสุดสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาสู่บริเวณงานแล้วดื่มเครื่องดื่ม M150